ใคร อดีตพระเอกดังเปิดใจรับรักชายหนุ่ม มีประเด็นให้ต้องตามอีกแล้วหลังสื่อดังไทยรัฐออนไลน์รายงานเรื่องราวความรักของอดีตพระเอกดัง ระบุว่าอดีตพระเอกดังเลือกทำตามหัวใจเปิดใจคบผู้ชายด้วยกัน ซึ่งรายละเอียดของเรื่องนี้มันมีอยู่ว่าอดีตพระเอกดังเคยมีข่าวช็อกวงการ ล่าสุดเขาได้เลือกทำตามหัวใจเปิดใจคบชายหนุ่มแถมยังผันตัวมาเป็นเจ๊ใหญ่เปิดร้านอาหารย่านตลาดดัง ทำธุรกิจร่วมกับแฟนหนุ่มแบบจริงจังเพราะฮีเหลือกรักคนที่นิสัยไม่ใช่เรื่องเพศ โดยอดีตพระเอกดังคนนี้ยังโลดแล่นอยู่ในวงการรับงานเป็นนักแสดงชายมาดเข้มเหมือนเดิม แต่ก็อย่างว่าละเนาะในยุคสมัยที่เปลี่ยนไป ความรักของคนยุคนี้ไม่ได้ยึดติดแค่ว่าหญิงต้องคู่กับชาย ชายต้องคู่กับหญิงแค่เพียงเรารู้สึกดีกับใครก็สามารถเปิดใจคบกันได้ทั้งนั้น ยินดีด้วยจ้ากับรักครั้งใหม่